สวัสดีเราท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาชญากรสงครามและนักฆ่าที่มีค่าหัวที่สุดในพหุจักรวาลหุ่นยนต์นักฆ่าหรือคุณคิว สวัสดี เอาล่ะคุณคิว ผมมีคำถาม นอกจากที่คุณจะรับจ้างฆ่าคนแล้วก็สังหารคนเพื่อเพิ่มอาชญากรสงครามของคุณ นอกจากนั้นคุณยังทำอะไรเป็นเวลาว่างบ้าง ประดิษฐ์อุปกรณ์กับลักพาตัวคน แม้เป็นคำตอบที่ น่าประหลาดใจจริงๆ แล้วผมมีคำถามต่อ ถ้าวันนี้คุณอยากจะลักพาตัวใคร คุณอยากจะลักพาตัวใครครับ ไม่รู้สิ อาจจะเป็นนายก็ได้ <laughs> นั่นคงเป็นมุกตลกใช่ไหมครับ เฮ้ยคุณหมองก้าฉันขอถามหน่อยว่าเงิน 10,000 บาทที่ฉันเอาไป pre-order เลื่อยไฟฟ้าใหม่มันหาย ไปไหน โอ้ไงคิว มีธุระอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวฉันก็ขอไปเช็คบัญชีอีกบัญชีหนึ่งเผื่อทำเงินตกหล่นไว้ที่นั่นแล้วกันนะ คุณหมองก้าคิดว่ามันจะได้ผลเหรอ นี่คิวฉันเป็นหมอนะ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้เก่งเรื่องโปรแกรมหรืออะไรอย่างนั้น แต่เรื่องกระดูกนี่ฉันเก่งแน่นอน ฉันหวังว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้จะแก้อาการปวดหลังของนายได้ งั้นก็เริ่มเลยแล้วกัน นี่คุณหมองกาช่วยเตือนครั้งหน้าด้วยว่าฉันไม่ควรจะปรึกษาเรื่องกระดูกกับนาย ถามจริง ไอ้พวกแมลงสาบศักดิ์สิทธิ์นั่นมาอีกแล้ว แต่ยังไงก็เหอะ จากการแบบวิธีดั้งเดิมดีกว่า โอ้ให้ตายสิเจ้าเนื้อนี่มันช่างนุ่มจริงๆเลย นี่คุณหมองก้าฉันขอถามอะไรหน่อยดิว่าทำไมนายถึงทำได้เนื้อนุ่มได้ขนาดนี้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็แค่เศษสวะน่ารังเกียจอย่างแกบอกมาซะว่าแกขายยาได้กับใครไอ้พวกการหมักแบบปกติ เอาล่ะคุณพอสเทลดูส วันนี้คุณจะมีอะไรนำเสนอพวกเราล่ะ ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะมาลองเล่นๆเพื่อจะได้ตังค์ฟรีกลับบ้าน แต่แบบเห็นพวกนายพูดจริงจังแบบนี้ฉันก็คิดว่า ช่างแม่งแล้วกัน เอาเป็นว่าฉันจะมานำเสนอขายแล้วนะ แต่ขอถามหน่อยพวกนายพอจะมีแมวสักตัวไหม ฉันจะได้นำเสนอแหละ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเอาแมวมาทำเป็นปากกระบอกเก็บเสียงปืน แล้วพวกนายคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดว่ามันแปลก ใช่มันแปลก แต่มันก็ ช่างแม่ง เอาล่ะคุณพอร์ทัล ตอนนี้เราได้ตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่เราควรจะให้คุณมันคืออะไรนะคุณพอร์ทัล มันง่ายยิ่งกว่าการเล่นเกม Portal 3 ให้จบเลยวะ ไม่ต้องห่วงนายคิว บทของเกมกระดานคืนนี้ฉันเขียนเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือแค่ชวนคนสร้างแล้วก็เพื่อนอีกนิดหน่อยมา เฮ้ยคนสร้างมาเล่นกระดานไหมวันนี้มี D&D เดี๋ยวนั่นใช่ แล้วคนสร้างว่าไงบ้าง ไม่อะคนสร้างเขาบอกไม่ ไปชวนพวกแซมพวกหมามาเล่นอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน พวกเขาน่าจะว่างอยู่แหละ นี่คิวนายหาเจ้านั่นเจอหรือยัง ไม่ฉัน โอ้ฉันเจอแล้ว เขาอยู่ห่างจากพวกเราไปประมาณอีก2 ไมล์นะ โอเค นั่นไง มันนอนสบายอยู่ตรงพื้นโล่งๆนั่นเลยพอดี หาตำแหน่งหน่อยว่าจะมีโอกาสไหมที่เราจะใช้ปืนลูกชิ่งยิงใส่มันได้ โอเคแป๊บหนึ่งนะ ระหว่างนี้ฉันจะส่องมันไปแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันไม่เห็นมาแล้วอะคิวนาย มีขวานปักอยู่ตรงตานายนะ โอ้จริงด้วย แล้วตาเป็นไงบ้าง ก็ง่ายๆ บอดสนิท งั้นวันนี้เราก็ยกเลิกแผนจะฆ่าไอ้เวรนั่นก่อนแล้วกัน ค่อยไปทำพรุ่งนี้